การขับเคลื่อนการจัดการขยะให้ประสบความสำเร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลกรงปินัง ตำบลกรงปินัง มีทั้งหมด 9 หมู่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกรงปินัง ได้รับมอบนโยบายจากนายอำเภอกรงปินัง เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และนำเสนอผลการดำเนินงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่
อำเภอกรงปีนังนะครับก็ได้มีแนวทางให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกๆที่นะครับดำเนินการ แต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินการที่ชัดเจนนะครับก็คืออบต.กรงปีนังนะครับมีการ ดำเนินการในเรื่องของการจัดการขยะนะครับที่ มีตัวชี้วัดตัวเลขที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบการ กำจัดนะครับแล้วก็มีนำขยะนะครับมาสร้างเป็นรายได้สร้างมูลค่านะครับนำสู่สังคมนะครับเพื่อช่วยเหลือให้กับสังคมในโอกาสต่อไป
ปัญหาหลักของขยะในพื้นที่ตำบลกรงปินัง 1. ปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเร็วเกินกว่าที่จะจัดการได้ 2. การคัดแยกขยะยังไม่ได้ผล 3. ขาดสถานที่กำจัดขยะที่เหมาะสม 4. ระบบเก็บขยะไม่มีประสิทธิภาพ 5. ขาดความร่วมมือจากประชาชน 6. ปัญหามลพิษและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วิธีการจัดการขยะในปัจจุบัน ด้านการจัดการขยะต้นทาง 1. องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีการรับสมัครอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูล 2. การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชน ผู้ประกอบการร้านค้า เกี่ยวกับการคัดแยกขยะทั้ง 5 ประเภท 3. ดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะขยะแลกบุญ และ 4. ออกสุ่มตรวจถังขยะเปียกในครัวเรือน ด้านการจัดการขยะกลางทาง 1. มีการจัดหาภาชนะรองรับขยะมูลฝอยแบบแยกประเภท 2. ประกาศกำหนดวันเวลาเส้นทางการเก็บขนขยะแบบแยกประเภท 3. มีการจัดข้อมูลจำนวนประเภท 4. มีการขนของเสียอันตรายชุมชนไปยังจุดรวบรวมของเสียอันตรายของจังหวัด 5. มีการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ด้านการจัดการขยะปลายทาง 1. ขยะมูลฝอยชุมชนได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง 2. มีการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยที่เป็นพิษอันตรายเพื่อส่งให้อบจ.ยะลา 3. มีการรวบรวมขยะติดเชื้อหรือประสานงานรวมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อนำส่งไปกำจัด ด้านการบริหารจัดการ 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการขยะสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย 2. มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมในการลดคัดแยกขยะในที่ประชุม 3. มีการร่วมลงนาม MOU ร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่าย การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย 1. การประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ 2. จัดทำโครงการกิจกรรมให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการจัดการขยะ การนำนวัตกรรมหรือกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์มาใช้ในการจัดการขยะมูลฝอยจากวัสดุเหลือใช้ การขับเคลื่อนอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก 1. มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับทุกส่วนราชการ ในการสมัครเป็นสมาชิก อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก 2. การเชิญชวนอาสาสมัครเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน 1. มีการจัดกิจกรรมเช่น สาธิต 2. ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ 3. ออกสุ่มตรวจการใช้ถังขยะเปียกในครัวเรือน ความสำเร็จในพื้นที่ตำบลกรงปินัง 1. อบต.กรงปินัง มีการนำขยะมาแลกบุญ คือชาวบ้านจะบริจาคขยะเช่น ขวดพลาสติก กระดาษ ลัง ขยะต่างๆ ที่มีค่ามาให้อบต.หรืออบต.ลงไปจัดเก็บตามหมู่บ้านทุกวันที่ 15 และ 30 ของทุกเดือน เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงปัจจุบัน โดยนำรายได้จากการซื้อขาย จัดซื้อเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ส่วนหนึ่งถูกนำไปช่วยเหลือให้ผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ ผู้ป่วยติดเตียง มีการจัดซื้อบรองที่นอนจำนวน 10 ชิ้น เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงได้ใช้ 2. มีการจัดทำนวัตกรรม นำวัสดุเหลือใช้มาทำหมอนรองที่นอน โดยทำจากหลอดดูดน้ำที่ใช้แล้ว มาทำความสะอาด ตัดเย็บ และนำมาใส่ในปลอดหมอนให้ผู้ป่วยติดเตียง ติดบ้านได้ใช้ เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ จัดทำโดยคณะทำงานการบริการดูแลสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น อบต.กรงปินัง ปัจจัยที่ทำให้โครงการประสบความสำเร็จ การมีผู้นำชุมชนหรือองค์กรที่เข้มแข็ง ช่วยผลักดันให้โครงการเดินหน้า การประชาสัมพันธ์ที่ดี ทำให้ประชาชนเข้าใจและเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง สรุปโครงการขยะแลกบุญ เป็นวิธีการที่ช่วยสร้างวินัยในการจัดการขยะลดมลพิษ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของชุมชน หากดำเนินการอย่างต่อเนื่องและมีความร่วมมือจากหลายฝ่าย จะช่วยให้ชุมชนสะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีสังคมที่น่าอยู่มากขึ้น